ไหนมะนาวไม่เห็นมีลูกมะนาวแต่ผมเห็นรู้อันเนี้ยอะมะนาว
นี่ครับ
ไม่พี่มันคือลูกตะลิงปิงไม่หรอ และถ้ามาที่สุพรรณบุรีเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจะมีของแปลกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมะนาวคาเวียร์เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันมะนาวคาเวียร์ต้องไปหาพี่สอนกับพี่ใหม่สวัสดีครับพี่สอนพี่ใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะกำลังมองหาต้นมะนาวอยู่พี่มะนาวอยู่ตรงไหนฮะ
เนี่ยครับดงมะนาวเลยครับ
ไม่ใช่ต้นข่อย <laughs> ดูสภาพเหมือนต้นข่อยไหนมะนาวไม่เห็นมีลูกมะนาวแต่ผมเห็นรู้อันเนี้ยอะมะนาว
ครับ
ครับ
แต่ไม่เห็นต้นมะนาว
นี่ครับมะนาวคาเวียร์
ไม่พี่ อันนี้คือตะลิงปิงนี่มันคือลูกตะลิงปิงไม่หรอ
มะนาวคาเวียร์ครับ
มะนาวมันต้องเป็นลูกกลมๆแบบนี้อันนี้คือ
เอาให้ใกล้เคียงก็ Fingerlime ครับ
จากประเทศอะไรอะครับอย่างเงี้ย
คือพื้นเพเขามาจากประเทศออสเตรเลีย
โอ้ go inter ออสเตรเลียโอ้
นะฮะ ครับ
มันคือมะนาวเหรอฮะ
คือมะนาวครับคือชื่อจริงๆเขาคือ
ใช่ครับ
Fingerlime นะครับ Fingerlime เนี่ยคือถ้าเรียกตามตัวก็คือมะนาวนิ้วมือหรือว่ามะนาวคาเวียร์
อ่า ตอนแรกนึกว่าตะลิงปิงเพราะตะลิงปิงบ้านเรามันออกตามไอ้กิ่ง
ครับครับ
แต่ไอ้มะนาวคาเวียร์เนี่ยมันออกตามเหมือนต้นไม้ทั่วไปเลยออกตามยอดแบบนี้
ครับ
นี่ผมสามารถเด็ดได้เนาะ
ใช่ครับ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
อ๋อแบบนี้มันมีกี่สายพันธุ์นะครับ
เอ่อจริงๆมันมีเยอะนะครับแต่ติดดอกออกผลที่บ้านเราประมาณสิบสี่สายพันธุ์นะครับ
สิบสี่สายพันธุ์และที่ผมถืออยู่นี่คือสายพันธุ์อะไรครับ
เลชแชมเปญครับ
โอ้โห ดูดีนะดูหรูมากเลยได้แชมเปญ จริงเหรอพี่ทำไมมันเรียกมะนาวคาเวียร์เพราะ
ก็คือเหตุผลที่เรียกมะนาวคาเวียร์นะครับ มันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
พี่หนุ่มลองหักดูครับ
ลองหักดู อืม กลิ่นเหมือนมะนาวเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอ่ะหักนะ ข้างในมันเหมือนไข่ปลาคาเวียร์ว่ะ อืม
ครับ
ได้กลิ่นมันเหมือนกลิ่นมะนาวแต่ว่าลองชิมก่อนไหมถ้าจะเป็นอะไรไปทีมงานต้องตายก่อน เฟิร์สลองกินดิเฟิร์สลองกิน คือ
มอนต้า
หวานหรือเปรี้ยว หวานจี๊ด
มันคือ
เหมือนส้มจี๊ดครับ
ส้มจี๊ดอ่ะลิงลองกินดู
อุ้ยแต่หูเนี่ย
เฮ้ยมันสวยนะ
มันสวยมากเลยอะสวยจนไม่กล้ากินอะ
พี่หนุ่มลองดูอีกสายพันธุ์ครับ
คือ
หืม
โอ้ยจะกรุบกรุบกรุบเลยอ่ะ
มันกรุบกรุบอะ
อ๋อข้างในมันจะ
หืม
สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มันจะไม่เหมือนกัน
อร่อยอะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้อะไรนะครับ
เลชแชมเปญครับ
เลแชมเปญ
และอันนี้ครับ
อันนี้ไบรอนซันไลท์ฮะ
กินสไลด์ได้เหรอเราอ๋อ
ซันไลท์
อ๋ออ๋ออ๋อ
พระพระอาทิตย์พระ
ไม่ใช่กินไปแล้ว
พี่ก็อยากให้ลิ้นขาด
พระอาทิตย์ครับไบรอนซันไลท์พระอาทิตย์ครับ
อ๋อ sunlight sunlight โอเค
ใช่
ครับ
อื
อ่า
ม
เฮ้ย
นี่คือลักษณะเด่นของตัวสายพันธุ์นี้เลยไบรอนซันไลท์
อ๋อเฮ้ย
ครับ
ใช่
สีสวยดีลองชิมบ้าง
ครับหวานหวานเจี๊ยบไหมครับ
อืม หวานเจี๊ยบมาก
หวานเจี๊ยบไหมครับพี่ <laughs> ดูสีหน้าพี่ก็รู้เลยแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเริ่มจากซื้อต้นเล็กๆมาปลูกและติดดอกออกผลแล้วขยายพันธุ์ให้มากขึ้นจนเป็นที่ต้องการของตลาดเฉพาะกลุ่มอย่างเช่นร้านอาหารญี่ปุ่นและโรงแรมและยังมีหลายสายพันธุ์อีกด้วยแต่มะนาวพี่ก็แปลกจริงๆนะครับเนี่ย
มันเหมือนมะนาวกับส้มจี๊ดแล้วก็ texture มันเหมือนส้มโอนิดๆเหมือนกันนะ
ใช่ครับคล้ายๆ
เออมันก็เป็นแบบหลายพัน
คล้ายๆ
มัน
รวมกันนี่ดูดิ
พืชตระกูลเดียวกันครับ
เขาขายกิโลเท่าไหร่พี่
คือ
ตอนแรกเลยที่พี่เอามาแรกๆ
ถ้า
กิโลละสามพันห้าสี่พันครับ
โอ้โหขายมะนาวเนี่ยนะสามพันห้าสี่พัน
ใช่ครับตอนแรกๆนะครับตอนแรกๆตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเกรดของลูกอะครับ
แล้วตอนนี้ฮะ เกรดของลูกอันไหนคือเกรดไหนพี่วัดยังไงอะ
ครับ
อ่าคือเราจะชั่งน้ำหนักส่งลูกค้าใช่ไหมครับ
ครับ
คือเราจะเช็คว่ากี่ลูกต่อกิโล ถ้าสี่สิบห้าสิบลูกต่อกิโลก็สองพันห้าสามพันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็ยังสองพันห้าครับ
เฉพาะพรีเมียมเกรดนะครับ
โอ้โห
ก็จริงๆเพื่อเพื่อให้ตลาดเข้าถึงได้เยอะขึ้นนะครับขายเป็นลักษณะเป็น
อืม
คลาสไซส์
นี่จะบอกว่าอะไรวะเออเรากินไปลุ้นไปเนาะแสดงว่าลูกสุดท้ายคือดีที่สุด the best อันนี้คือลูกสุดท้ายยังพี่
อ่าสายพันธุ์สุดท้าย
อ่า
นะครับ
อันนี้ชื่อว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ
เดียมอลครับ
โอ้โหดีเอมเบอรัลเลยนะเป็นแบบเอมเบอรัลเลยนะ
ครับ
เฮ้ย
อ่านี่คือลักษณะเด่นของตัวดีเมอรัลเลยครับ
มันคนละสีหมดเลยนะเนี่ย
อ่า ใช่ครับเนื้อก็จะเป็นสีเขียวอำพันเลยครับสีเขียวมรกตอ่าสีเขียวสวยมาก
อ๋อสีเขียวมรกตเฮ้ยสวยนะเนี่ย
ครับ ถ้าพี่หนุ่มลองดมกลิ่น
เออ
รสชาติจริงๆรสชาติเขาเปรี้ยวเหมือนกันหมดแต่ว่าด้วยกลิ่นกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา
เปรี้ยวเหมือนกัน ครับ
เฮ้ยมันไม่เหมือนกับสายของสองสายพันธุ์ที่ผ่านมา
ใช่แล้วล่ะครับเพราะแต่ละสายพันธุ์รสชาติจะไม่เหมือนกันและการเลี้ยงดูก็ต่างกันเช่นกันแต่การเลี้ยงดูก็จะคล้ายกับการปลูกมะนาวแป้นบ้านเรานี่แหละครับแต่พี่หนุ่มเนี่ยเพลินเลยนะครับพี่ <laughs> แหม่ เห็นกินใหญ่เลยนะครับเนี่ย <laughs> เออเออผมขอกินบ้างเนี่ย <laughs> อุ้ยอิจฉาอีกแล้ว
อาทิตย์หนึ่งมีรายได้ประมาณเท่าไหร่พี่
ลูกค้าจะสั่งมาทีละแปดโลสิบโลบ้างอะไรเงี้ยครับแม็กซ์สุดที่เคยเก็บก็สิบห้ากิโลต่ออาทิตย์นะครับ
เอออาทิตย์ละสองหมื่นสามหมื่นนะ
แต่ว่า
ครับอย่างปีที่แล้วที่เราขายไปก็สามร้อยกว่ากิโล
โอ้โหหลายแสนอยู่พี่
ครับก็
แล้วถ้าคนอยากจะปลูกเหมือนพี่ทำไงอ่ะ
จริงๆเราก็มีคำแนะนำให้นะครับก็จริงเรามีเพจเพจนะครับเพจสมาร์ทอ่าเพจสมาร์ท
ชื่อเพจอะไรฮะ
Fingerlime ขีด ที แอล นะครับที่จะแชร์ข้อมูลให้กันแล้วก็จะมีช่อง
อืม
YouTube สวนมะนาวคาเวียร์อ่าเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้
อืม เออไอ
ครับ
วันนี้รู้สึกว้าวเนอะ เราไม่น่าเชื่อว่า ไอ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 ผลเล็กๆแบบเนี้ย
ครับ
แต่พอกินเข้าไปแล้วมันสร้างมูลค่าได้นี่อร่อยเนาะ
ครับ
ครับและที่ว้าวก็คือมะนาวคาเวียร์ครับเห็นข้างนอกมันเหมือนตะลิงปิงนะแต่พอผ่าออกมามันเหมือนไข่คาเวียร์จริงๆที่สำคัญรสชาติอร่อยมากบ้านคุณมีอะไรที่น่าสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับเพจหนุ่มอนุวัฒน์ครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์ สิบโมงเช้าทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สัปดาห์หน้ามีอะไรรอติดตามกันได้นะครับเฮ้ยค่ะ
ใช่ฮะ
ตอนนี้เริ่มมีแล้วนะครับ
อันนี้พรีเมียมมากลองกินดู
เออ
อ่ะพี่อมไปอันหนึ่งละอ่ะ
คือมันกินได้เรื่อยๆผมว่านะมันไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือนบ้านเรารู้ตัวอีกทีก็ท้องเสียแล้วเลย
ไม่ได้
เอาพี่เขาลืมบอกไปว่าอ๋อถ้ากินมากๆท้องเสียอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ครับ
อนุวัตทั่วไทย